สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมนะครับช่างทักรีแมปนะครับก็พามาชมวันนี้ 1.9 ปี 2018 อะไร คันนี้ก็จัดชุดโปรโมชั่นนะครับ 12,000 บาทครับ รีแมฟสแตนครับผมเทอร์โบแล้วก็ คันนี้ไม่แก้วาล์วครับลูกค้าจัดเป็นชุดท่อแทนครับ อันนี้เป็นสายหมกครับผม เดี๋ยวจะพามาดูรอบดีกว่า ดูรอบเลย จูนเสร็จเรียบร้อย นะ คันนี้เปิดไว้แค่ 4,600 นะครับเพราะว่ารถลูกค้าไม่แก้วาล์วนะครับ ไปฟังเสียงกันข้างหลังครับผม เอายัง โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะแต่ผมพาเดินชมอีกรอบนึงอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราเดินชมรถอีกรอบนึงว่าคันนี้มีอะไรบ้าง นี่ครับภายนอก คันนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม คันนี้เป็นรถลูกค้าที่มาจากระยองนะครับผมเป็นตัวสูงนะครับ แล้วก็มาทำเตี้ย เดี๋ยวผมพาดูอีกรอบนึงว่าทำอะไรไปบ้างนะ นี่ครับชุดท่อแทนนะครับ นี่ครับชุดเทอร์โบนะครับแต่คันนี้ลูกค้าไม่ได้แก้วาล์วนะครับ ลูกค้าบอกเอาชุดท่อแทนก่อนพี่โอเคครับผม ครับเข้ากองเดิมนะครับนี่ครับเข้ากองเดิมนะครับ เข้ารูปนะครับไม่มีบิดนะครับเข้ารูปหมดเลยนะ เข้ารูปหมดเลยครับ เหมือนเดิมครับเข้าตำแหน่งเดิมเป๊ะๆเดิน เนียนๆครับผมอันนี้เข้าน้ำมันนี่เป็นน้ำมันที่ไหลออก กลับนะครับ ตอนถอดนะครับไม่ใช่น้ำมันที่ ใส่แล้วรั่วไหลนะครับเป็นน้ำมันที่ถอดออกมาแล้วมันซึมออกมานะครับ ก็นี่ครับประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจะมาดูตอนออกตัวกันดีกว่าว่าจะเสียงโหดขนาดไหนเดี๋ยวผมให้น้องไปถ่ายข้างหลังนะครับ ถ่ายข้างหลังเดี๋ยวพี่ออกตัวไป ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมพามา ดู feel ข้างในครับว่าเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมพาไปลองเล่นๆขำๆ ไป รถเยอะนะครับ ค่อยๆไปก่อน สำหรับใครที่สนใจชุดโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นเดือนตุลานะครับ remap เทอร์โบแก้ววาล์วอยู่ที่ 14,000 นะครับ 14,000 บาทครับผมจบเลย3อย่าง เทอร์โบ remap แก้ววาล์ว คันนี้จะเสียงดังหน่อยนะครับเพราะท่อพี่เขาก็ใส่เทอร์โบแล้วท่อมันจะเข่งนะครับ เดี๋ยวต้องให้พี่เขาไปแก้ท่อนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในชุดโปรโมชั่นนะครับ โอ้ยรถคือไรเถอะวะ 108แล้วนะครับ ต้องยกนะครับดูรถข้างหน้านะครับ ต้องยกนะครับ รับประกันนะครับว่าจมไม้แน่นอนครับผม เดี๋ยวยูเทิร์นเสร็จแล้วหันไปดูข้างหลังนะเดี๋ยวให้ดูควันว่าควันสวย ขี่ธรรมดาควันไม่ค่อยมีนะครับคันนี้ โอเคเดี๋ยวหันกล้องข้างหลังเลย รอดูควันเลย สำหรับใครที่สนใจก็ ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ได้ที่เพจนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะ อะไรเนี่ยไฟแดงนานจังเลย รอสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับรอสักครู่นะครับ โอเคไปกันเลย ครับประมาณ 400-500 เมตรก็เดินมาที่จะ200แล้วครับผม ไม่อยู่ที่180 190แล้วครับ โอเคนะครับใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ จัดให้เต็มระบบครับผม โอเคครับ เดี๋ยวให้ดูภายนอกชัดๆอีกทีว่ารถมีอะไรบ้างวิ่งขนาดนี้ เดี๋ยวผมพาไปชมข้างนอกเลยว่ารถมีอะไรบ้างแรงขนาดนี้ มีแค่นี้เองครับ เทอร์โบชุดท่อแทนอินเตอร์ remap ไม่แก้วาล์วคันนี้ลูกค้าไม่แก้วาล์วหรือลูกค้าบอกเดี๋ยวมาทำทีหลังครับพี่โอเคครับผมจัดให้ครับผมก็มีลูกค้าทำท้ายรางมาแล้วนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ